สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากที่ทำงาน สวัสดีจากนอร์เวย์ วันนี้ลีเข้าเช้า7โมง 7โมงเช้า แล้ววันนี้ทุกคนอากาศแบบเป็นใจมาก เป็นใจที่จะให้นอนนะ เป็นใจที่จะไม่อยากลุกขึ้น เพราะว่าทั้งฝนทั้งลม แบบ อากาศแบบ น่านอนมากอะ่ะคน ลีก็ภาวนาขอให้คนไข้ยังไม่ตื่นนะ ขอให้หลับสบาย เพราะว่าลีเข้า7โมงคนเดียววันนี้ ลีภาวนาให้คนไข้หลับนะ ยังอย่าเพิ่งตื่น เพราะว่าลีอยู่คนเดียวครึ่งชั่วโมงนะ2โมง7โมงครึ่งนะ เพื่อนร่วมงานถึงมา ถ้าเกิดคนป่วย เรียกอะไรเงี้ย <laughs> ลีขี้เกียจนะ มันเช้าเกิน <laughs> ลีขี้เกียจก็ขอให้คนไข้แบบนอนหลับก่อนหลับก่อนอย่าเพิ่งตื่น ตื่นสายได้วันนี้อนุญาตให้คนป่วยตื่นสาย คนไข้ตื่นสายได้ ลียังไม่ตื่นนะทุกคนเมื่อคืนนี้หลับ3ทุ่ม เมื่อคืนลี นอน3ทุ่มก็จริงนะทุกคน แต่ว่านอนไม่หลับขยับไปก็ขยับมา มาหลับอีกทีก็ประมาณเกือบเที่ยงคืน เที่ยงคืนหลับ แล้วก็มาตื่นตอนตี 1กว่าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าไปหลับ แล้วก็ตื่นตี 3:40ลีดูนาฬิกาตี 3:40นะทุกคน แล้วลีพยายามหลับมันก็ไม่หลับอีก จนแบบก่อนตี 5ลีเลยลุกขึ้นมา อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้อาบน้ำค่ะ คือเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตาพาน้องหมาออกไปเดิน ก็ขับรถมาทำงานเลยวันนี้ ก็ตีซะว่านอนไปประมาณ3ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ ก็ดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงอาการ แล้วยิ่งวันจันทร์นะทุกคนแบบงานเยอะ วันจันทร์เนี่ยมันจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะก็คือแบบ ออกกำลังกาย training ให้คนไข้แล้วก็ หมอมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ ประชุมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเยอะมาก ก็แบบเนาะวันจันทร์เป็นวันอะไรที่แบบค่อนข้างจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะที่แผนกลีนะ แต่กลางๆอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันจันทร์กับวันศุกร์ค่อนข้างเยอะ ก็เนาะ ก็ดูซิว่าอีกประมาณ เดือน เดือน2เดือนเนาะ ก็ไม่รู้อะลุ้นนะคะทุกคนลีลุ้นว่าจะได้เงินภาษีคืนเท่าไหร่ ประมาณมีนาเนาะประมาณเดือนมีนา ก็มีคนถามว่าทำไมไม่ทำกะกลางคืน กะกลางคืนก็คือเข้า4ทุ่มนะ ก่อน4ทุ่ม3ทุ่มกว่าๆเกือบ4ทุ่มเลิก7โมงกว่า7โมง15ลีเคยทำแล้วค่ะ คืนเดียว คือทดลองทำแล้วทำไม่ได้ ลีเป็นคนขี้กลัว <laughs> กลัวผี เพราะว่าที่บ้านพักคนชรามันก็จะมีคนเสียชีวิตบ่อยๆเนาะลีกลัวแล้วยิ่งกลางคืนเงียบๆอย่างเงี้ย ถ้าลีได้ยินเสียง ถ้าผู้ป่วยนอนหลับอย่างเงี้ย แล้วลีได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่น่ะลีก็จะกลัว เพราะว่าหนึ่งแผนกเนี่ยจะมี คนทำกะกลางคืนแค่หนึ่งคน แต่ของตึกลีมันมีสี่แผนก มันก็มีคนเข้ากะกลางคืนสี่คน แต่ว่ามันก็จะอยู่ประจำแผนกใครแผนกมันใช่ไหมถึงอยู่ตึกเดียวกัน แต่มันก็แผนกใครแผนกมัน ถ้าแบบเราได้ยินเสียงอะไรเงี้ย มันก็แบบเนาะตัวคนเดียวอ่ะทุกคน คนไข้ก็นอนอะไรเงี้ย ก็ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้ารายได้ดีนะกะกลางคืน แต่ว่าลีกลัวผี <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ คือนอน คือลีอ่ะต้องนอนอย่างเพียงพอ ถ้าให้นอนตอนกลางวันลีนอนไม่ได้ ลีต้องนอนตอนกลางคืน ก็เลยเลือกทำกะกลางวันดีกว่า กะกลางวันกับกะบ่ายเนาะ ลีจะลุ้นนะทุกคน ปีนี้ว่าจะได้เงินภาษีคืนเท่าไหร่ หรือต้องจ่ายคืน ปีที่แล้วได้ค่อนข้างเยอะ 48,000 โครนเนาะ ปีที่แล้วได้คืนนะทุกคน 48,000 ก็คูณ 3.2 3.3 เข้าไป ปีนี้ภาวนา <coughs> ถ้าไม่ได้เท่าเดิม ก็อย่าให้น้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิมไม่เท่าไหร่คือ อย่าให้ต้องจ่ายคืนนะ เพราะว่าเงินเดือนลีมันขึ้นเนาะ แล้วก็ภาวนากับประมาณเดือนปลายเดือนมีนาเดือนหน้าเนาะ เพราะว่าลีตั้งใจจะ ซื้อรถให้พี่สาวด้วยที่เมืองไทย เพราะว่าพี่สาวพ่อก็แก่แล้วเนาะ พ่อลีแก่แล้วเนาะ แล้วก็ขับรถเนี่ย รถแกก็มีรถปิกอัพเก่าๆ แม่ก็ป่วยอะไรเงี้ยไม่ค่อยแข็งแรง เวลาพ่อขับรถไปโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ย ก็ลำบากเนาะ พ่อก็สายตาไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยพี่สาวก็เลยเพิ่งไปทำใบขับขี่รถใหญ่มา แกมีแต่รถมอไซค์เนาะ ก็ทำใบขับขี่รถใหญ่มา ก็เลยกะว่าจะออกรถให้แกคันเล็กๆสักคันหนึ่งเอาไว้ขับไว้แบบเวลาถ้าเกิดวันไหนที่พ่อลีขับรถไม่ได้เงี้ย ก็จะได้พาพ่อแม่ไปหาหมอได้ แล้วแกจะได้ขับทำธุระนู่นธุระนี่อะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าน้องชายลีเขาก็มีครอบครัวเขาก็มีงานยุ่งของเขาอยู่แล้ว ก็จะรบกวนเขาบ่อยๆก็ไม่ได้ ลีก็เลยตัดสินใจให้พี่สาวทำใบขับขี่ซะ ไปแกเรียนขับรถแล้วเนาะ มีใบขับขี่แล้ว ก็ตอนนี้ก็ดูรถอยู่ ก็จะช่วยๆแกเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนมาคุยยามเช้า ลีมาก่อนก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็นั่งคุยกับเพื่อนๆเนาะ คลิปสั้นๆค่ะทักทายกัน ก็ช่วงนี้อากาศที่นี่ก็จะ ฝนนะ ฝนตกมาก แล้วก็อากาศแบบเริ่มอุ่นขึ้น แต่ว่ามีฝน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็เดี๋ยวลีจะต้องอ่านรายงาน แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
เนี่ยทุกคน ลีกลับมาถึงบ้าน เลิกงานค่ะกลับมาถึงบ้านหิวมาก เพราะวันนี้ ลีเอามาม่าห่อเนาะต้มกินมื้อเที่ยงที่ทำงาน มันก็ไม่อยู่ท้องอ่ะ ลีกลับมา ลีเลยตำแตงกินทุกคน ตำแตงใส่กุ้ง กุ้งสุกนะ แล้วก็นี่ลีมีแคบหมูแล้วก็ผักแค่นี้ หิวมาก เนี่ยลีต้องพึ่งอันเนี้ยเพราะเมื่อคืนนอน <laughs> เมื่อคืนนอนประมาณ3 ชั่วโมง ก็เลยขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ค่ะ กุ้ง